เดียวไปสอได้อีนี่บางสีเฮ็ดให้เคียงเดียวหัวเจ้าของแท้นั่นน่ะเราลือเลยเช่าเมียมันชิมสีน่ะหน้ามันหน้าบ่ไทยบัดนี้เฮ้ยกับกูเด้กูบ่ได้สนด้วยกูก็มีเสื้อกูผูกยักก็ได้
ไล่งัว เอา
นี่ไล่ไปวันนั้นมาแล้วบอกไล่ไปหันมา
หวยจะไล่
ตายจะช่วยเจ้าคอยดีว่ะ
น้องมะนาวนี่ไล่ไปวัดไส
ไหลโกงหวยเลย
อืมไล่ไปไกลๆ
มาใกล้ อืมไกลไกลอยู่
ไล่ไปไกลๆแล้วกันคำเป็นมะคำไล่สองเทื่อนี่โอ้ยถือเกินกูเลี้ยงอย่างก็ถือก็แล้วกูไม่ได้ชนนะกู
ไล่ไปกันมาให้เจ้า
ยันมันวิทย์หน้าไล่วิทย์หน้าเฮาไปพ่อหน้าคนอื่น คนอื่นไล่มาอีกนะเฮายันแบบนี้นะ
โอ้ย
เอาเขาก็ไทยมันเฮ้ยเขามันงูหูนะเขาไม่ให้คอยไล่นะบ่เคิงถือเจ็บรถเขาไม่ได้ชนนะข่อยเฮ้ยงัวไผกระตามันงัวใกล้ๆกันกะพระเจ้านอนอยู่เถียงนะปล่อยมันน่ะโอ้ยเมียบำสีนะเขาว่าหึนต่างจะได้
เนาะ อืม
ละลายงวมา
เอามาต้มเอา
บริวารอีกบ่ใช่พอ
ยังไปแน่นอน
บอกเลยว่าว่าชาวว่าตัวนี้
เอาสิมาต้ม
ป้าป่าหอม
อันนี้ข่อยซี
บอกว่าว่านเข้านะหรือว่าสีดำเบิด
ข่อยสิโมกนะ ข่อยเมื่อวานข่อยสิโมก
วานให้ได้
ไม่เถิงเลยโยน
เมื่อแต่ของเลนต้องข่อยข้าวเดียวอะ
บอกร้านใหม่
นะอ่อนๆน่ะนี่หวานหวานๆน่ะ
นั่นแหละเขาบ้านเท่านั้นนี่บุยนั่นแหละบุยเพิ่งนี่แหละ
นี่ไง
หามาที่บ้านเจิมขาย
วันให้ใหญ่ๆตัวก้อนหินหลายๆนี่แม่น
อ้าวน่ะนาดุมีอ่ะ
อืม
นาดุมีก็แล้วมาเบิ่งยอดไงเพชรกับมือเจียมขาย
ก้อนหินมันลายดำมันแข็ง
อืม
ไผเจิมใคร
เจิมขายมาขายนะ
เอาเพชร เอานี่เจ้าเขาอยู่เมืองไทยเอาเด้อชอบนะ
ไปนะ
เขาคิดว่าคลิป
อยู่ในใจจ้ะเนี่ยบอกเออเออนั่นแหละ
ขาย
ว่าก็สิเป็นไปช่างน้องใหม่ซื่อ
นี่ได้เลย
เนาะ
คนบ่ได้อยู่เลยเนาะพี่น้อง
อืม
เทียงห่างบ่เลยติ
อืม
ทางก็บ่มา
บ่ได้อืบบ่ได้อิ่มเนาะลุงมีว่าเนาะอืบอยู่
บ่มาเนาะ
โอ้ยพอมาแห้งบ่ชนอย่างแหละ
โอ้ย
ว้ายคิดเงินเราเห็นนะ
โอ้ยบริยานนี่นะมึงก็แล้ว
มาเนาะ
เราใครมาเลาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับตู้คำอยู่นาเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะอยู่ทางเที่ยงเพิ่นนั่งประชุมกันอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะจะเพิ่นประชุมหยังกันอ่าเพิ่นคุยกันกับแม่ตู้คำเนาะเพิ่นประชุมกันคุยเรื่องงัวพี่น้องไปขึ้นไปฟังประชุมนำกันเนาะก็ขึ้นไปก็ฝากในพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ทุกคำแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคำเฮ็ดคลิปต่อๆไป ปีนี้เบิดปีพี่น้องเอ๋ยเนาะก็จะอยู่นำกัน อยู่ไฮอยู่นาอยู่ตามธรรมชาติเนาะอ่าอยู่กับน้องมะนาวอ่าถามไปถามมาแบ่งปันเฮายิ้มแบ่งปันความสุขไปมาหาสู่กันเบิดปีพี่น้องเอ๋ยเนาะจนกว่าตู้คำสิได้ไปไทยตู้คำก็มีแผนว่าเกี่ยวเขาวแล้วตู้คำสิไปไทยเนาะพี่น้องเนาะไปขายผักอยู่ไทยคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าเพราะว่ามีแม่ฮักพ่อฮักหรือว่า FC หัว FC ก็ได้เนาะลูกค้าพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่น โทรมาให้ลงไปเนาะกลับไปนานแล้วเพิ่นว่าเนาะอ่าตู้คำกับฟังเบิ่งพี่น้องจังไรกะตู้คำสิแจ้งบอกอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะไปขึ้นไปหาเพิ่นเพิ่นคุยกันอยู่เทิงพวกพี่น้องเอ้ยเทิงเที่ยงเนาะเอ้ยตื่นมาค่ำพอดีเนาะเอาสบายดีทุกคนเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังกันนี่
โดยสบายดี อาจจะหาหน่อไม้เนาะ
เอ อเตอใช้แกงเฮ็ดน่ะ
ฮะ
ใช้เฮ็ดน่ะ
บ่ได้ เฮ็ดเดี๋ยวคลิปหรอก
อืมแค่อืม
แช่บ่พนัน
อืมเออ
อะไรอยู่หน้าก็มีเป๊ปซี่กินอีกกันนี่
อืม
ลึกแท้ปะนี่เสียงไฟน่ะ
เสียงไฟอ่ะ ขอเออยังไฟ
รอว่าอ่ะ
ขอเอาถามหาว่าก่อน
ไว้ตกไปย่ำดำหน้าบ่ไปย่ำดำหน้าบ่มีเด้อ
ตกโอ้ยปีนี้ผลดี
นะ
ปีนี้ผลดีอ่ะ
เออ
ไปไปเอาชิ้นงัวนะ
ยังงูใช้น่ะ
งัวไปตู้นี่
มันเป็นหยัง
มันล่มป่ะ
เออล้มเนื้องัวนะประสากับตัวนั้นเช่าบุนี่ได้ไหนโอ้ยตัวนั้นล่มไปแล้วก็ไปพังแล้วก็ แล้วก็ตัวหนึงอีกล่มคำที่นี่ก็สากได้บ่ให้โทรศัพท์นี่
ได้อยู่แล้ว
ได้เลย
ฮะ
ได้อยู่แล้ววะ
ได้อยู่มีได้อยู่
ไฟมันสากไว้เต็มอยู่ดิ
ใช้สายไหมเนี่ย
ถามก่อน
มาอยู่แล้วค่ะจุกลับไปแล้วนะไม่โอ้ย
ของรักรสชาติของพวกเขาเลย
อ่ะมันเป็นหยัง
จัก
หน่อไม้
เมียงตั้งกล้องเบิ่งการกินหน้ำไม้นี่
อืม
อืม
ใช้ทำไมฮะ ไปหาน้อยใช้เมื่อกี้น่ะ
อืมร่างหรือไม่
ของก้อย ของก้อยน่ะเต็มกระตา
อ๋อถูกตั้งไปเอาหน่อไม้ลีโล
เออ
ไปจะเลือก
เนาะเนาะเดียวเต็มกระตา
อืม
อืม
เพิ่นไปเอา <laughs> คอยไปนั่งสอบให้เพิ่นไปเลือกเอางามๆคอยจะมาต้มกิน
เบิ่ง
แหนงมันบ่เอา
เขานี่มาต้มกินน่ะ
อืมมันได้เท่านี้
เออสิเป็นหยัง
เขาหักเอาเบิดกองอยู่เนาะ
พอดีเปิงทานที่ได้
ขัดไปหาเฮ็ดขัดไปหาเฮ็ดกะเขากวดเอาเบิดไปหาหน่อไม้กะนั่งสอบกองอยู่นะอ้วน
เติมทานแล้วเต็มบ่ได้ทานในนั่นแทบปีนี้บ่ได้ทานใน
เฮานะ
ดังไฟหนึ่งเข่ายามหน้าครับทานอีกชอบหนึ่งโอ้ย
เว้ากับเพิ่นว่า บุญเฮาจำนี้เนาะไปหาหน่อไม้กับเขาชมกองอยู่ ไปหาเฮ็ดกับเขาคุ้ยเต็มอยู่
ไอ
ไปลำเขา
หมออ้างว่าเขาเอาให้ปวกหาบมาผู้หาบผู้หาบทั้งดงอยู่
โอ้อยากไปอยู่ดงนะเฮาบ่มีผู้พาไปบ่คือนั่น
แม่นนะทางดง
มัน
จะ
อยากดง
บ่ได้ไป
มาเข้าไปบ่มีนะ
ดูนะ
มันปลูกมันมันบ่แล้วเลย
แค่ไปนะ
บ่ได้ไปหานะหมู่
ปู่ว่าอยู่ไหน
แล้วอยู่หน้าดงแล้ว
ดูนะ
เออ
ฉากภูเขาด้วยเจ็ดสาม
ไปไปทางในวานกล้าบ่มื้อนี้
ชื่อรักชายใหม่
โอ้ย
รักมันจะขาย
ชายข้ามชายมันบ่ขาดบ่เข้าแล้วชายมันราคาเลย
มันเป็นน้ำชาย
เออ
มันเป็นน้ำชายมัน อันนี้ก็ชื่อใช้ใหม่ได้แต่ที่ใช้เก่าบ่เข้า
อ่าถึงแต่ว่าสิไปซื้อมันใส่ให้มันใหม่อยู่อะ
ชื่อใช้ใหม่ได้
น่าจะชื่อนี่เพิ่นกิน
เฮ็ดตะกร้าอีกบ่นี่นะ
น่าจะคิดว่าถาวานตัวนี้ว่ะไป
นี่ถ่านี่ถ่าโอ้
ถ้าเพราะถาวานอันตัวนี้เนาะ
ได้จากตาของเราเนี่ย
เมื่อใดก็ได้ดูดอยู่ว่ะ
โช
อ่า
ตัวอันแช่นี่ได้
หาหลัดเบิ่งงัวก่อนดิ
งัวเฮ็ดปู
ไป
ปู
มันลงพูดเลย
หัว
โอ้ไปไล่มาคือเชียงปุงปุงอยู่นี่เขาไล่กลับมาได้นี่เนี่ย
อืมนะ
บอกว่าถึงมาพวกหันที่ผม
มันสิ ออกมาอย่ามาอำโอ้ยเตียงว่าสิไปไล่เอาอยู่ได้กี่ง้อยบ่สิไปเลี้ยงว่าสิไปเลี้ยงโอ้ยไล่มาส่งหัวนี่กลับยังจอบเบิ่งจอบเบิ่งงัวเต็มตะกร้าอันยะอยู่โอ้ย
แต่ทางในคุณก็ง่วงแหวนเที่ยวลบลบไปลบมาอยู่
ไล่งัวตัววิทย์เพิ่น
อยู่มาฮอด
งัวหมูเพิ่นช้ำเลี้ยงงัวคือเก่า
เมาตัว
โอ้
เขาก็ทำเนียงเก่านะทางหมู่นั่นเนาะ
ย เอออัน
เพิ่นประกาศได้เพราะว่าประกาศได้
ไปไล่งัวตัวไปวิทย์ตะกร้าตัวข้านไล่ไปงัวหมูเพิ่นมาคือเก่าโอ้มืออื่นสิบ่ไล่ไปดอกมืออื่นน่ะ
เบรก อารมณ์ตรงกระพัดอะ
มืออื่นสิไล่เลี้ยงหลัดน้ำนาน่ะ
ๆอืมกลับไปก็มาเนี่ยที
เออไล่งัวตัวไปวิทย์ก็ยังเลี้ยงงัวหมูให้หมูคือเก่าหมูแล้วไล่วิทย์หน้าหมูก็สำบาย
งัวไผ่นะบ่แม่นบ่จากงัวเขาเขาจะเป็น
ฮะ
งอว่าคำไพ่จ้ะ
บ่แม่นบ่งัวเขาจะเป็น
ทุบเอาละ
แม่
งัวเขาตะเตี้ยบ่แม่นบ่
งูตะเปียแน่งัวตะกาแน่
อันตัวไรพวกนั้นได้
อ่ะพี่น้องเป็นมันเน้นนำกัน
เออ
จังมือน่ะไปเบิดมือไปเป็นบ่ได้เนาะ
อืม
บ่เอาเลยน้ำแข็งอันพระเจ้าใส่พวกกระโปกินได้เนี่ย
ไอ้งูเมื่อเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก็ยังบ่แล้วเฮ็ดหัวของขังงัวก็บ่แล้วเฮ็ดหัวไอ้
งัวใช้
เฮ็ดเอาจากยางมือ
ทางก็ยังบ่แล้วหัวทางหัว
พอละ
เนาะ
เทียงนำนั้นแล้วตกขยะขยะอยู่
เดี๋ยวเอายางมือ จะเอาชิ้นงัวได้บ่เออ
พระเจ้าสิขาบ่อื่นพวกเชไว้จัง
ไปไปอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดกินชิ้นบ่ได้ชิ้นกินหน่อไม้บัดนี้บ่ได้ไม้บ่ได้หน่อไม้กินหยัง
เชื่อ
อืมกิน
กินแก้วไง
จำเกลือดิ
จำเกลือ
จำเกลือกินปลาแดก
อ่าเฮ็ด
หากเอาขึ้นหากเอาขึ้นบ้านนี่
บ่
ให้เพาะก็ได้บ่พอสิบดอกเนาะ
หากได้สองคืนหากได้คืนหนึ่ง
พอพื้นหาหน่อไม้ก็ได้สามสี่ยอด
สองแรง คืนจากวานก็ได้แล้วเนาะ
อืมติงนั้นแช่คืนมือหนึ่งกับคืนหนึ่งเอาคืนสองคืน
เออมันจะเฮ็ดเสร็จแล้ว
แม่แม่ยังเลย
มันแตกคักเลย
ถือไม่ไม่หูเว้ย
โอ้เขาเรียกว่าโอ้เยอะเยอะเยอะย่านลูกผู้ผู้ลายโตใช่
แม่พึ่งมาจักกันนี่
เนาะมันบ่อยากไหม
อืม
ถ้าก็ไปหาห้องใช้ทำไมมากิน
ตั้งไฟมือหรอก
แต่บอกคนหาเอา
ขั้นมือสากให้มันอยู่บ้านเที่ยงมือบ้าน
ห่วยพี่
ผู้ปัวทางนี้คนหาลาย
นะโอ้
โอ้ยพุ่นเฮง
เดี๋ยวมือจานนี่
เที่ยงมือจานมาไพ่มันตายเลย
ลาย นี่มี
ตายได้
ทำไมเนี่ย
เออ
นอกพุ่นบลูบลูอยู่
เขาเอามาไพ่น้อยมาใช้
โอ้ ย
อ่ะแบกเสียงลงไปนั่นฮะ
คือบ้องจ้ะ คือบ้อง
เอาแล้วมันมีเสียม
อยู่ที่ใด
อืม
อยู่พิมพ์หัวเนี่ย
ไปแล้วมึงน่ะ
น้ำมันจะผ่อนไฟมาต้มโอ้ย
โอ้ยแต่ฮักใบไผ่บ่ได้ลำหอสามนอน่ะ
บ่ฟูน้ำมันไฟฟูไม่ใช่อันนี้
เห็นอยู่ในในก้นในก้นพายในก้นไหหน้าตัวนั้น
อืม
โอ้น้ำมันอย่างไฟหน้าไปตู้ฟู
บ่มี
ไม่ไผมันเป็นเดี๋ยวปีแท้
เฮ้ยผมตีชามนอเลยเนาะคนภาย
ออกไปได้นะโอ้ปลูกไม่ออกเลยเนาะ
ก็ไปไล่งัวก็เฮ้ยยำความไปข้างนั้นนะ
อืม
ความไปข้างนั้นเหยียบเขาไอ้
เอาแล้วตี
ว่าเขามาวอนออกฮักอดีตเนาะ
อ๋อ
อ๋อผมตีจะแต่เน่าเลยเนาะ
เขาว่าเดี๋ยวปี
ทั้งหนาวน้ำดูดออกหมดไปแห้ง
หมดแล้วนี่ได้
หวานแต่หัวปีแล้วอะฮักแกหวาน
นี่นี่ไรมานะ
ยามา
เราสิบ่ได้มานะเรากินข้าวแล้วบ่
โอ้ยมากินมาแห้ง
ฝนจิตกอีกแล้วแรงเบิ่งค่ะ
นี่ได้ยังว่าน่ะตกโหบ่ได้
หอนเอาแบบนี้
ฝนตกกระจมฝนตกกระจม
ตกห้ำเฮ็ดเน่าบ่ยักเลยก็ออกใหม่เนาะ
ตกก็ลอกกระเดียได้ก็เยี่ยม
ว้าว
เฮ็ดรุ่นรุ่นเก่ามันออกจน
พูดจะเชนที่ชินที่ไม่ว่าอย่างเขาละ
เอาบ่
ถามเมย์ก่อน
โทรให้ตัวเด้โทร
โหแสนเดียวหนึง
เอาเธอก็เอามา
อืม
มื้ออื่นเนาะ
ไปถามมันนี่บอก
มืออื่น
อื่น
มือนี้ขึ้นมา
อืม
ไม่ชีบอกหรอกเอาโพดหนึ่ง
ถ้าให้
แสนเดียวหนึง
อืม
อืม
ก็
กินโลดแล้วเนาะ
เพิ่นท่าไปจังหวัดบือ
โทรถามหมูสิแล้วยันหมูเอาน้ำมันมั้งงัวจอยว่ะโอ้งัวนี่เรียกนะ
ใครโทรหาเจ้าแม่
เรียกงานดงพู
ปะนวนเด้บ่มีคนเอากับสองคนเฮานี่ว่าสิคนละเส้น
คนละแสนกอบไงเลยดิงัวมันดื้อ
เอาไปหาหน่อไม้บ่มีเสียม
งัวมันดื้อหมุนหัวหมุนตองเนาะพี่น้อง
เจ้าไม่เสียบ
อันนี้ต้องฆ่าเลย
อืม
ผู้ยืมแล้ว
เพิ่นว่า
เรียนไป
ไม่เสียบใช่หาคุดเอา
เฮ้ยเบิ่งแน่
ไป
เฮาได้กว่าเพิ่นอีกมีแต่ยอดใหญ่
ไหน
ออกไปหาหน่อไม้
ไปแล้ว
นี่ได้แถวนี้ได้
โอ้ย
พิมพ์หวยนี่ได้
ไป
โคตรอ่ะ
ไม่นะ
รอเมื่อป่ะนี่หารอเมื่อ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวจะซื้อทั้ง
หันหญ้าว่าบ่อึด
หา ดืดหน่อไม้
ชอบไปซื้อแล้วช่วงชีวิตก่อนเนาะ
ไปบ่
เออ
ไปบ่ค่ะ
ข่าวข่าวพี่ยอดสำนี
อืม
ทำไมไปบ้าน
อันเด้
ซ้ำนี่ได้นี่
ไปบ้านแล้วนะก็ไปเอาของยาเพิ่น
ป้าจะออกใจฉันนี่นะ
เด้ในบ่อนเฮาข้ามทางเช้านี่หั่นเด้ในต้นโพหั่นเด้เราบ่เห็นฉะนั้นได้ยัง
เอาไป
ไปวันข้าวเราชับเอาไปบ่อยากเล่าเนี่ยไปชับความปีผลไปฮอดพุ่น
ไม่
นอนเดียว
หยอบักใหญ่มันขึ้นพีได้เฮ้ยพีได้เราบ่ให้เราบ่ให้บ่ไปทาง
ให้แล้วก็อยู่ใช้นานแล้ว
เดี๋ยว
เด้ต้นโพแข็งหัว
มันออกแต่ละปีอะไรกันขึ้นมีแล้วมันออกแต่ละปีฮะอาเจ้าไว้บอกไปเขาจะว่ามันว่าจะบ่อยเราเห็นเลย
เออ
อืม
เราบ่เห็นเนาะแต่ตอนเฮาย่างลงเราผูกงัวเราอยู่เนาะแล้วเราขึ้นมาแล้วมั้ง
โอ้ยโอ้โหนะ
อืม
พากันซับสอบเอาอยู่หั่นเลยของยอดบักยาวๆพี่เบิ่งมาเห็นแล้วเฮาก็ยืมเสียมแล้วแล้วค่ะ
นี่ลงเอาหาพี่ ลงมาจะพี่ละเมื่อ
เราเจ้าไปหาเราเห็น
อืม
เราไปชมเราคอยเจ้า
พี่พวกเฮาลงพี่มาแล้วพัดเพิ่นงงพี่
พวกเราชอบปากกลางกอผม
อยู่กลางกอผู้ใดนะ
โอเค
อืม
กลางกอ
มันขึ้นเลี้ยวเนาะ
ลูกของบอลขันจะเอาหุ่นไปพี่ ไปพี่ไม่เราเห็นจะขึ้นเราบอก
อืม
เลยผ่านไปเนาะ
ย่างลงไม่ได้เลยตรงนี้
ที่เท่านี่ก็จักปีได้ได้สิโล
จักปีได้แล้วสิดอก
โอ้ยมึงเนี่ยก็มูนะปล่อยเสียไปช่างบุคือหูเตะบุมีเนาะเขาเอาคำว่าวิมิตนาอย่างเดียวเขาบอกพวกอะไรพวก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 นะหน้าแม่จะรถเขาบอกไปได้บ่ทันมันนี่งัวน่ะ
เอาหน้าน้องมาแล้วน่ะกินครับบ่ได้
ฮะ
เมื่อวานนี่ก็กินข้าวเพิ่นบักลา
งัวไผน่ะ
จัก
งัวอันจากข้าวไผ่
ผัว อยู่ช่างบ่ปล่อยหรอกกลัวที่ตนาใส่กับอันเสียบซับแล้วกูน่ะ
ไหลตีแล้วเนาะ
อือเสียบซับโคมแล้วเสียบซับบนบนอันบ่ให้บ่ให้มันล่มชนะได้เสียบซับวางวางอันวางมันสีย่างไปไล่เดือดออกนะเสียบเดชุดต้องคอยทันนะเจ้าผัว
มาประกาศจองเถื่อยังบ่พากันเลี้ยงอยู่
อือคนที่งูแล้วเนาะแต่เพิ่นบอกใช่น่ะอีตานี่กะมันอ่างน่ะตรงนะแม่นไปเด้มึงเห็น
เราไปใส่เราจับ
สู้ว่าให้ไปเบิ่งชิ้นงัวผมว่า
ยิงว่าไผ
งัวเราแล้ว
อุ้ย
เต้นข้ามบ่ได้ตายเพิ่นว่ามันเต้นข้ามหัวรถขามันนี่
งัวตายห่า งัวตายห่าโอ้ไม่ขัดกับให้ปลาเท่าอย่างอุ้ยแต่ว่ามากินก็ได้
จะได้ทำเอากินมันก็ได้เมียนจุดเจือ
มานะไม่ยุบเจือนี่บ่
พูดละแสน
เออเดี๋ยวฉันย่างกันไปเบิ่งดอกขายเบิ่งอาชีล่างขึ้นไปกิน
เดี๋ยวกูเสือมากก็ได้เอามากิน
ก็บ่กินเฮ้ย
หอยมันอยากไอ้เนาะเขามาเลยฉันว่าอะไร
ห่าน เมียงอันนี้ย่างหวนอยู่นี่กันเนาะพี่น้อง
เอา ไปเอา
โอ้ย
โอ้ยกินน้ำเป๊ปซี่อ่ะผมกินบ่น้ำเป๊ปซี่
เอาน้ำซี่ก็มีมะนาวมันอ่ะ
โอ้ยอึดอยากยังนี่ขวดหนึ่งสิบสิบหกสิบเจ็ดขวดนี้
ที่แปดรู้ไหมที่แปด
สิบเจ็ดนี่
ไปซื้อบ้านที่แปด
มาอยู่บ้านปัจจิเวะ
อยู่บ้านสิบเจ็ดสิบ
กับน้ำโคกน้ำน้ำ
มาเขาต้องกระด้างก็เอามันไปยางหอยง่วงกิน
น้ำ
ว่าจะกินน้ำไหมบ่
เอากินน้ำไม่เป็นเบิด
น้ำน้ำ
ใจ
น้ำโคกนั่น
เอามาแม่นะ
เบิดแล้วไปจักหน่อไม้ฮะ
น้ำน้ำโคกนั่นสิบหก
กินต่อได้นะ
ถูกแค่นะ
เรา
ประมาณนี้
บ่ บ่เราเอาสีแฟนไว้เทิงเรายานมันกิน
อืมไม่แค่นี้แล้วนะ
ขึ้นมาเทิงพี่
ไม่บอกใช่นะใช่ให้เรื่องนะ
พี่ขึ้นมาจักเลยพี่
เอาขึ้นมาซ่อมพี่
เออมาชอบพี่ บอกเลย
นี่ทุกคนมีแล้ว
อ่าเจ้าน่ากินเพิ่น
บอก
เฮีย
อะไรอ่ะ
เจ้าได้ใช่ไหนอ่ะที่ได้
อืม
เออเปิดได้ไหม
ไหนยังอ่ะ
เอาก็ขาวๆได้นะไม่ยังนั่นนะ
น้อยน้อยวง
เออเอาในใช่ล่ะ
ลงเขาวเดียวเจาะแถวอีกเดียว
เอองามแท้
เอามาอยู่เยอะแยะหน่อไม้นะ
อ้าวมีเยอะถึงว่าค่ะ
เอาอื่นเนี้ยคำคุด
มึงค่ะ
อัน นั่นว่า
อืมบอก
คุดเอาปีกายได้
บอกถึงแซ่บไหม
คุดเอาปีปีกายได้ไม่เลย
หาจะมาต้มฮะ
อันไม่หาอันปีกายนี่มีถ้าไปบ่เมื่อยนะถ้าไปแห้งใดแบบนี้เอ้ยอึดจังเลยเออ
ต้วนแล้วมากิน ต้มแซ่บนะ ต้มแซ่บ
บอกถึงบอก
ไปสิบอกเลยเราตกเรียงมาแต่วาน
ยังไงยังมีบอก
บ่ได้มี
จะปลาเรื่อยอยู่
อืมบ่ได้มีจัง
บ่ได้มีนะ
ทำลงไปหน้าเพิ่งได้แล้ว
ไม่ลงเนาะอุ้ยลืมสั่งอ่ะลืมสั่งอีมาปีเนาะมันไปลงอยู่ซั่นเนาะ
ว่าเขาวอนออกคักอะไรเนาะโอ้น้ำมันน้ำพอดี
บ่ขึ้นมาปลูกเลย
น้ำมันน้ำพอดีวะ
อืม
น้ำพอได้ขังแบบของเขามีตู้นี่นะของมัน
มีตู้ขังบ่
หวาย
น้าอ่างนี่เนาะ
คือของเฮาบัดมันอ่างโพดมันแล้วก็น้ำมันโบเสมือก็มันจะมือเขาเป่งเคาะได้ใครอยู่
นั่นก็ข้อได้กันนะศิลปิน
เมื่อของเจ้าน่ะเอาบ่มาต้มเอา
บริวารอีกบ่ใช่พอ
ยังไปแน่นอน
บอกเลยว่าว่าถ้าว่าตัวนี้
สิมาต้ม
ป้าป่า
อันนี้
หมอว่า
หอม
ข่อยสิ
ว่านเข้านะ
ข่อยสิหมกนะข่อยมีบ้านข่อยสิหมก
หรือว่าสีดำเบิด
วานให้ได้
ไม่เทิงก็ได้ผมโยน
เมื่อแต่ของเลนลงไปข้าวเดียวอะ
บอกร้านใหม่
หาอ่อนๆน่ะนี่หวานหวานๆน่ะ
นั่นแหละเขาบ้านเท่านั้นนี่บริเวณนั่นแหละบริเวณเพิ่งนี่แหละ
อืม นี่ไง
หามาทุกวันเจิมขาย
วันให้ใหญ่ๆตัวก้อนหินลายๆนี่ไหมนะ
อ้าวน่ะนาดุมีน่ะ
อืม
นาดุมีก็แล้วมาเบิ่งยอมไงอีบุญเพชรยังบ่เจิมขาย
ก้อนหินมันลายดำมันแข็ง
อืม
ไผเจิมใคร
เจิมขายมาขายนะ
เอาบุญเพชร เอานี่เจ้าเขาอยู่เมืองไทยเอาเด้อเขาครับ
ไปนะ
เขาจะว่าคลิป
อยู่ในใจจ้ะเนี่ยบอกเออเออนี่
ขาย
ว่าเป็นไปช่างทำไมซื่อ
นะ นี่ได้เลย
เนาะ
คนบ่ได้อยู่เลยเนาะพี่น้อง
อืม
เทียงห่างบ่เลยติ
อืม
ทางก็บ่มา
อืมบ่ได้อืบบ่ได้อิ่มเนาะลุงมีหน่อยแล้วอืบอยู่
บ่มาเนอะ
โอ้ยพอมาแห้งบ่ชนอย่างแหละ
หน่วย
ว้ายคลิปเงินเราเห็นนะ
โอ้ยบริยานนี่นะมึงก็แล้ว
มาเนาะ
แล้วใครมาเลาะหน้าแน่เนาะใครมาเลาะเบิ่งแน่หน้าน่ะ
รักไม่ดี โอ้หารักไม่ก็ออกเลย
น้องไอ้บง
อืมบกหน้าแล้วล่ะเมื่อน่ะก็ไปเลาะเฮ็ดก็ยังซับเอาอันนึง
คำเมนปีน่ะคำเมนไผมันคุด ตรงไม้เอ็นปีนี่ปีกายทำไผมันคุดไล่บ่ได้ทำไมน่ะพอได้กินอยู่
อืม
เพิ่นซับแก่
หาขุด
อืม
หาขุดตามแถวห้วยก็พอได้อยู่กับมันขุด
อืม ได้นะผมพูดว่าให้ว่าก่อมันเคยออกออกแล้วปั่นเดือนเจ็ดเดี๋ยวเดือนหกเลย
เดือนหกแล้วเนี่ย
อืมต้มไว้กำยัดเกงกัน
ตบตบกิน
อืม
เออต้มแล้วก็ซุปกินตำกินสู่เพิ่นกินเมื่อน่ะก็ได้
น้องมาได้เช่นได้กิน
เพิ่นสิแกงเพิ่นว่า
โอเค
ยังไม่ดองเขาก็ยังอยู่
มือจักจักจักอะ
ต้มมาได้
ไม่เคยอะ
อืม
ต้มมาเถอะ
ต้มเลย
คันไม้บ่บ้าถ้าเธอแกะก่อนแล้วจักๆแล้วค่อยต้มมันจังจืดไว้
อืม จักจักแล้วก็ชุบ
นะแต่สิได้เดียว
อืม
แล้วต้มไปชุบกินเลย
อืม
ไม่วาดไป
แซ่บอยู่ มีผักแพรวพวกอย่างให้อืม
อืม
ยังไม่เสียได้มาเร็ว
ชุบบ่ อืม
มันสุ่มยังเขาเขา
ต้องทักนี่ให้คนไม่ทบ
เอ้ากินไปชื่อมันหนักมันเป็นยัง
อืม
เฮ้ยสุกก็ได้
เอาไปหาเราบังงัวข้างในก่อนไปเอาพยายามคุ้มรถไป
เอามันไปเด้อเสียมเด้อ
หึ
ไปชับขนม
จับน้องยังน่ะ
โอ้ย
โอ้ยสั่งว่าแท้
เอ้ากูชับมาแล้วกูชับไรนี่กูจะชับรถนี่นะคนมาผูกนี่ให้เขาเบิ่งรถน้ำคิดขับไปรถ
ป่านมามันจะชับทัดมันแท้เนาะ
สิประกาศสิชับรถข่อยน่ะต่างข่อยด้วยต่างคนอื่นด้วยเขามีหน้าเจ้าสิยิงหน้าตึ๊บ
โอ้ย
<laughs> อีกายบอกกับเราเช็ดหน้าได้ก็ไปอีพันน่ะหึดได้ ไปได้บ่ทันมันสิเอาหน้ามาใช้สิไปซื้อหน้าไปได้ขายหน้านี่ว่ะสิแม่เห็นตา <laughs> เอ้ผัดว่าหน้าก็บ่ได้คือเขาเฮามียิงเลยบ่ได้บ่ทันได้ตายน่ะ
แบตมันเบิดคักเดียวเนาะ
ไปไป
เลยพอมอ่างอ่ะ
แม่ได้ไง
มันไม่ฉางอะ
ให้มีอ่ะ
อืมเอาพอเดือมพลังปิดได้ครับ
ทางภาษาเต้เราอยู่ใช่
ไปไปได้ทั่วแล้ว
แล้วมันไล่งัวเราลงไป
อืมพ่อน่าจะคอยเว่านี่แบบนี้นะเขามีตายคนคนนึงนะอ้วนแล้วอีน่านี่โนมนะ
เออเราว่าเล่นจ้ะ
เคยเลาะก็
เราว่าสิมาเลี้ยงให้แล้วไล่ขึ้นมาแล้วก็ไปทางงัวงัวคนอื่นเข้าตะกร้าแล้วเราแล่นไปแล้ว
พี่นางบัดนี้ บื้ออื่นนี่
อืม
บื้ออื่นนี่บอนั่นดอกหรอวะพอเอาไปกับงูเฮาหรอวะแต่ปล่อยไปก็ยังเรียกงูหมูอยู่หรอก
อืม
งัวใครนั่นน่ะ
จังแล้วมันลังมากินกาหมู
พ่อเราเห็นว่าเห็นแล้วไล่อยู่
กินก้า กินก้าเรา
โอ้ม่วงอยู่พอมาพบกูย่างไปละมันสิลงไปนั่นกูรัดมันสิลงไปบางน่ะได้ไปรัดที่นี่
เอางัวตัวเองไปปัดยัง
อ่ะพอคำจะว่างัวอัน
ไล่งัวคนอื่น
พอมึงจะว่างัวอันอีเบ้งค่ะ
จากเด้จังว่าไปแล้วบ่ฮู้
โอ้ยกับกูท่านเป็นประกาศของเธอนี่เสียมกูใช่แล้วกูกูท่านสิหรอก
เป็นประกาศอันนี้เนาะ
หมูเห็ดเข้าเห็ดยังบ่เลยเนาะ
เขาสองเตือเพลง มึงสัตว์ทะลุเดียว
อือ
ไม่สอได้อีนี่บางสีเฮ็ดให้เคียงเดียวงัวเจ้าของแท้แล้วล่ะเราลือแล้วเช่าเมียมันชิมสีน่ะหน้ามันหน้าบ่ไทยบันนี่โอ้ยกับกูเด้กูบ่ได้สนด้วยกูก็มีเสื้อกูผูกยักก็ได้
ไล่งัว เอา
นี่ไล่ไปวันนั้นมาแล้วบอกไล่ไปหันมา
หน่วยจะไล่ไป
ตายจะช่วยเจ้าคอยนี้ว่ะ
น้องมะนาวนี่ไล่เพื่อนใช้
ไล่โขงหวยเลย
อืมไล่ไปไกลๆ
มาใกล้ อืมไล่ไกลอยู่
ไล่ไปไกลๆแล้วกันคำเป็นมะคำไล่สองเทื่อนี่โอ้ยถือเกินกูเลี้ยงอย่างก็ถือก็แล้วกูไม่ได้สนนะกู
ไล่ไปก็มาให้เจ้า
ยันมันวิทย์หน้าไล่วิทย์หน้าเฮาไปพ่อหน้าคนอื่นคน
ที่ว่าให้เบิ่งเอาขึ้นมาพี่หรอกขึ้นมาได้ถ่ายพี่
โอ้ย
อื่นไล่มาอีกนะเฮายันแบบนี้แล้วเนาะ
เอาเขาก็ให้มัน
นี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ
อืม
เฮ้ยเขาไปงัวหูนะเขาไม่ให้คอยไล่นะบ่เคิงถือเจ็บรถเขาไม่ได้สนนะข่อยเฮ้ยงัวไผกระตามันงัวใกล้ๆกันกะพระเจ้านอนอยู่เถียงนะปล่อยมันนะโอ้ยเมียบำสีนะเขาว่าหึนมันจางจะได้
ละลายง่วงมา
อืมไล่มา
เฮ้ยชูขวดมาแต่หาดอกไม้เนาะเห็นไปเพื่อไปเพื่อเนาะ
เขาชวนเรา
เออไปชวนเราอะไรไปเสื้อแล้วกูหึ อ้าวบ่พงกินนี่กูว่าอ้าวไปยังบ่ผูกงัวเพิ่นประกาศเลยฮะประกาศถึงไว้เพิ่นน่ะงัวยังบ่ลงมาเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ยินบ่เพิ่นประกาศน่ะปล่อยชื่อวงแม่
น้องเธอแบบนี้
ว่ามากาศเนี่ย
อือ ยังบ่มางัวเฮาเพิ่นน่ะ
มื้อเช้านี้ก็ไปหาผู้บ้านมื้อเช้านี้ก็ว่า
นะหมูน่ะมันใหญ่ซาวโตน่ะ
ไป
เอาให้ผู้บ้านจัดการให้ว่า
ก็
อืม
ไผน่ะ
ว่าประกาศแล้วกับบ้าน
แม่นแม่นเด้วัวบอกอึ้งซื่อๆก็ดอก
บางคนหวานเบิดเป็นถงเป็นอย่างไรเนาะ
กูกู ตายงัวน้าไปถาผ้าก็แล้วเลยนะ
อืม
มันก็เหยียบไว้สั่งว่าอะไรสิหาบอกยังกับคนใหญ่เนี่ยสั่งว่าเท่นี่คอยเพิ่นเมื่อนั้นปูจะรู้เขาหึเพิ่นบอกแล้วเพิ่นแต่เพิ่นบอกคอยนั้นเที่ยงคอยไปตามรถงัวน่ะ ไปตามเพิ่นไปทางหน้าบอกมาผม
อืม
ทงบอกแล้วเพิ่นบอกมาไล่บ่ไล่ก็ได้นะเพราะว่าเพิ่นท่านได้ประกาศ
มันคือข่าวชวนได้ยังวะพุ่นน่ะ
ไป
ผูก
ให้น่ะ
ผูก
ฉันชวน
มันบ่แม่นชวนว่าค่ะ
เออภาพนั่นบอกเพราะว่าจะเอาเข่าอยู่จังเลยเอาเข่าได้จากตู
เออเบิ่งในหญ้าดกครับ
เพื่องครับกินแน่เพื่องกัน
คือเห็ดอ้อมไว้แต่บ่ได้ปลูกหยังคืออ้อมไว้
อืม เอ้าตะกี้อ้อมสวนมันเนาะ
เออ
เพราะว่าจะไข่อยู่จะไข่มันยันหมุนบักพริกนะ
นั่นน่ะหญ้าดกช้ำให้มันเข้าไปหาเล็มสิเฮา
อืม เขาบอกปูอยู่ไข่แล้วอ่ะ
ให้ต้นดูนะ
เมื่อไหร่ก็ได้ไข่เนาะ
อืมหญ้าดกช้ำ
ไข่แล้วอ่ะตะกี้ว่าเช็ดไว้ในหนึ่งให้ก็ปล่อยไว้ง่วงแต่ที่
นมแล้วกับเพชรเตียงเผาหันแรงงัวครับอีกบ่อีกบ่ได้เผาได้หรอกเพิ่นประกาศเด้
อืม
ประกาศสองเทื่อสามเทื่อ
จังหน่อยแล้วถ้าว่าไผ่พะโล้กับงัวเจ้าของอันนั้นเป็นงัวไก่หน้าเจ้าของแล้ว
อืม
อืม
มีไหนไก่น่ะเนาะ
เอ้า
นี่ไง
นะ
ใหม่ๆเนี่ย
เออ
ไก่นั่นน่ะก็ไม่ไก่นั่นก็บอกรถนั่นน่ะ
บักภูมิ
มันมวยแนวได้นั่นน่ะ
ภูมิไงเนาะ
อืม
แล้วคนก็บอกกันคนก็ใกล้ใช่ไหมเมียบอมสีน่ะ
อืม
งัวเวงงัวไผ่เราเผาโอ้ยตัวกูไม่ได้เผาแล้วกูเขามานั่นน่ะกูสิได้ไปไกลๆจนวิทย์หน้าเขากู
แล้วก็ปล่อยแล้วว่าแล้วก็ผูกแล้วว่าหยังน่ะบอก
ผูกผู้ยามมาลูกไอ้มาผูก
ลูกมันก็จะโต
อ่าแบบสิได้เข้าไปเขาเขาเป็นเราบ่เจียมเขานี่ก็เฮ็ดจนดำหน้าพะนะฮะเราบ่เจียมนะ
หลายอะ
ได้นะ
เขาบอกคือว่าสมมุติเราบ่เจียมกันก็ปล่อยมาหันแล้วเนาะ
ว่าเขาก็ผูกแล้วเนาะ
มามากินข้าวบ่นี่
เนี่ย
เอามา
ข้าวเย็นน่ะติ๊บนี่ก็มีได้หยัง
น่าจะหนึ่งไว้ถ้ามันบ่แข็งบ่
ยันบ่พอกินข้าวรสหนึ่งมาแล้วเลยเจ้าอ้วนก็กินน้อยติ๊บนี่ก็มีอีกนี่ข้าวเย็นนะ
โอ้
ปู่บอกให้เอาไว้อยู่เทิงปากมันอยู่นะ
อืม
กินแล้วจ้ะนะ
กินนะ
แกงเห็ดเพาะกับแกงเขียดแล้วก็หนึ่งหมักน้ำมาแล้วนะ
เขาเย็นไว้ไว้ถึงปากนะ
อืมติ๊บนี่ก็มีเทิงปากคือกัน
อืมเขาจะกินข้าวเย็นค่ะเขาบ้านเราเขากินข้าวเย็น
พวกเฮาก็กินข้าวเย็นแล้ว
อืม
กินแล้วจังหนึ่งข้าวเลย
อ๋อมันยังอะไรฮะอะไรเป็ด
มียังไรนะ
เนี่ย
ฮาน
เออตั้งไปไหลแต่เป็ดน้อย
ยกหัวแค่หลักคำหัว
โอ้พี่น้อง
เข้าเมื่อกี่ขาดแล้วเป็นหันนะ
ฮานไรเป็ด
เห็ดเลือดแปลงพี่เนาะ
ถ้ากูช่างมันที่ไรนะครับกูช่างมันห้องได้โอ้ยห้องนี้ได้เร็วนะ
ไปห่านนะบ่
เออมันคนอยากแห้งเก่ง
อืม
หัวใจทางนี้
เชื่อเชื่อไม่เป็นไรอย่างนั้นน่ะ
อืมไล่ให้ไล่ตัวเด้อ
น้องมะนาวมือได้เฉียวมานอนนา
ยังจัก
ไปตลาด
มีเขาเที่ยวเอา
เดี๋ยวเอา
อืม
อืมมันใกล้ที่
อืม
มันใกล้จะเที่ยวเอาบ่
อืม
บัดเกี่ยวไปแล้วฟังเด้อคนหลักพรเขาก็มีได้บ่เห็นบ่
อืม
อยู่บ้านคอย
ผมจะหน่อยหรอกอืม
คนหลักพรเขาบ่เห็นบ่
จักอยู่
แจ๊ะ
เนี่ย
จัก
เอาลงไป
อ้าวน้องพี่น้องสิเมื่อจะโมงนี่
จะมาแล้วเนาะ
เนี่ยอืมมีหน่อยแล้ว
แดดอ่อนบ่จะหน่อยก็
ทำโมง
พากันย่างมือเนาะพี่น้องเนาะรอมือ
อืมที่บ่จะบอก
อ่ะ
บ่นยินจังได๋
จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเราพากันย่างมือเนาะ
อืม
กินน้ำเป๊ปซี่ก่อนนั่งสมเมอยก่อนทำไมก็ได้พูดอันนั้นพี่น้องเอ้ยเมื่อต้มเนาะต้มจำแจ่วผู้เรื่องเฮ็ดก็มีบ่
บ๊ายบาย
เฮ็ดไว
อืม
เอาอยู่ใช้เฮ็ดไวนะ
โอ้ทางมานี่
ยัง
เอาคือเอิ้นเฮ็ดไว
น้ำทั้งหมด
บ๊ายบาย
มันคม
คือเอิ้นเฮ็ดไว
น้ำท่วมมีน้ำ
มันโคม
มันคม
อืม
มันยาได้ใช่คือเบิ่นเฮ็ดไวอ่ะเนาะหยอกน้ำนาวพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีทุกคน
ไล่มาพูดดอกครับมึงนี่
เนี่ยนะ
ห่านไล่เป็ด
ไล่ไปโดนเนาะเฮ้ย
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้
ว้ายแล้วก็ไปตายใช่นี่บ่
อีช่างมานะ
อือ
ผมแล่ไม่ได้พ่อผู้
ว้ายบ่ได้กินข้าวแล้วบ่นี้ใช่ล่ะกูไปแล้วบ่นี้ที่เรา
เดินเอาเกลือตัวหนึ่งก้อนเลย
บ่ได้กินข้าววัดมื้อนี้เลย
จมหมาไม่ได้กินข้าว <laughs> โอเค พี่น้องเลยเนาะก็คือสิประมาณนี้ทุกคำก็สิได้ขอตัวจบคลิปพี่น้องเลย
เดินมา
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำในต้นจนจบนะแล้วก็บกดขามโฆษณาของทุกคำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง
ตายตายแล้วครับว่านี่น่ะ
ขอบบุญขอบคุณนะพี่น้องโอเคเนาะคลิปนี้ก็
พอทีมเดียวโอเค
ฝากไว้พ่อแม่พี่น้องให้ละเดี๋ยวต่อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเลย ประกันย่างเมื่อไรใช้บรรยากาศ เมื่อเนาะมื้ออื่นเพิ่นว่าสิกินลาบงัวเพิ่นว่าแม่นบ่
ซอยจุได้เนาะ
บ่ซอยจุว่ามื้ออื่นนี่
กินมา
ไป
บ่
เลย
หาแม่ก่อน
น้ำวัวใช่น่ะ
มวยนี่แหละ
เดี๋ยวบ่ให้เงินก็มากิน
โอ้ยแสนเดียวนึง
แสนเดียวเนาะพอแล้วแหละ
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้
บ่ได้ซักยาใช่หยังบ่
ทุกคำก็สิได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวนั้นมันเจ็บขาแห้งมันโดดขามหัว.